ในวันที่เราเป็นผู้ให้ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุข เรารู้สึกอิ่มเต็มในหัวใจ เฮ้ยทำไม มันรู้สึกดีอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราลุกขึ้นมาให้อะไรก็ตาม ให้กับใครไปก็ตาม โดยที่เราไม่ได้หวังอะไร เราให้เพราะเราอยากให้ เราให้เพราะเราเต็มใจ เราให้เพราะเราอยากแบ่งปัน เราจะรู้สึกดี เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุข เราจะไม่สนใจเลยว่าเฮ้ยใครจะมองเรายังไง ใครจะคิดกับเรายังไง แต่เรามีหน้าที่แค่เราให้ด้วยใจ ให้ด้วยความสุขจริงๆ แล้วเราก็จะอิ่มเต็ม เราจะรู้สึกเลยค่ะว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ย พอเราได้ให้ค่ะ เราได้ให้ออกไปเนี่ย เราจะรู้เลยว่าการให้เนี่ย มันทำให้เราเป็นผู้ให้เนี่ย ผู้ให้ดูแล้วยิ่งใหญ่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามีอะไรที่พอจะแบ่งปัน มีอะไรที่เราจะให้คนอื่นได้ เราลุกขึ้นมาให้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้เงินให้ทอง เราให้ความสุขก็ได้ เราให้รอยยิ้มก็ได้ เราให้สิ่งดีๆก็ได้ เราให้ได้ตั้งมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าเราอยากมีความสุข ถ้าเราอยากมีชีวิตที่มันดีจริงๆ ลองลุกขึ้นมาเป็นผู้ให้ด้วยใจกันดีกว่านะคะ